กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้พ้อกันกับช่อง Phongneng channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้อง FC มาชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ยามมื้อแลงพี่น้อง ยามมื้อแลง พระอาทิตย์กำลังสิตกดินพี่น้อง โอ้ย ข้าวเขียวงามคักพี่น้อง พาพี่น้อง FC มาเลาะท่งคือเก่าพี่น้อง ชมบรรยากาศสดชื่นพี่น้อง บรรยากาศเขียวขจี ฟังเสียงนกเสียงกายามมื้อแลงพี่น้อง บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนา เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้อง FC ที่อยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย ได้รับชมพี่น้อง ข้าวเขียวๆ พี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกคอกนาเฮาแนวนี้พี่น้อง โอ้ย บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายดีคักพี่น้อง ข้าวก็เขียวแฮง มาเข้าเรื่องเลยพี่น้อง เสียงวิจารณ์จากชาวนาพี่น้อง โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ก็ยังมีเสียงวิจารณ์จากเกษตรกรชาวไร่ชาวนามาเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่นว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเป็นโครงการที่ลดต้นทุนในการผลิตหรือเปล่าพี่น้อง ลดต้นทุน เพิ่มต้นทุนให้ชาวไร่ชาวนา หรือเพิ่มภาระหนี้ให้เกษตรกรชาวไร่ชาวนา พี่น้อง เสียงวิจารณ์กันยับเลยแต่ละบ้านพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาไปทางใดกะมีวิจารณ์โครงการปุ๋ยคนละครึ่งนี่ล่ะพี่น้อง เกษตรกรเพิ่นว่า หนึ่งละ กว่าที่ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรเฮานี่สิเข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง เพื่อจะได้เอาปุ๋ยมาจากภาครัฐได้นี่ก็ต้องหนึ่งละ ต้องโอนเงินครึ่งหนึ่งเข้าแอป ธ.ก.ส. หรือธนาคารเพื่อการเกษตรพี่น้อง สมมุติเกษตรกรเฮ็ดนาอยู่ 10 ไร่ เกษตรกรต้องหาเงินโอนเข้าแอป ธ.ก.ส. 5,000 บาท เพื่อจะได้รับส่วนต่างอีก 5,000 มาซื้อปุ๋ยจากภาครัฐเพิ่นได้กำหนดไว้พี่น้อง นี่เป็นการเพิ่มต้นทุนให้เกษตรกรบ่พี่น้อง เพราะว่าหนึ่งละ เกษตรกรชาวไร่ชาวนา ส่วนมากจะเป็นที่หาเช้ากินค่ำ กู้หนี้ยืมสินเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเว็น บางครอบครัวแทบจะบ่มีเงินซื้อกินแต่ละมื้อเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็จะให้พี่น้องเกษตรกรเอาเงินโอนเข้าคนละครึ่งกับไอ้โครงการปุ๋ยนี่ หนึ่งละ ชาวนาบ่มี ก็ต้องหาหยิบยืมนายทุนพี่น้อง หยิบยืมนายทุน ชาวนาเฮ็ดนา 10 ไร่นี่ก็ต้องยืมนายทุน 5,000 เพื่อจะโอนเข้าไป แล้วก็เอาส่วนที่เหลือจาก เกษตร ภาครัฐพี่น้อง พากันชาวไร่ชาวนานี่วิจารณ์กันยับเลยพี่น้อง พี่น้องเอฟซีท่านใดความคิดเห็นจั่งใดคอมเมนต์มาบอกแหน่พี่น้อง เพราะว่าพ่อหน่อยไปทางใดก็ได้ยินแต่เกษตรกรเพิ่นว่า โอ้ย ยุ่งยากคักโครงการนี่ เอาแน่ๆ คือเกษตรกรเพิ่นก็อยากได้จั่งซี้เลยพี่น้อง นี่เพิ่น เสียงเพิ่นมาว่าอยากได้แบบให้ภาครัฐโอนมาเลย โอนเข้าบัญชีเกษตรกรเลย ไร่ละ 500 แล้วก็ให้เกษตรกรไปหาซื้อปุ๋ยตามร้านเกษตร ตามพื้นที่ของชาวไร่ชาวนาที่เพิ่นอยู่พี่น้อง คือว่าโอนเงินเข้า คือไร่ละ 1,000 นั่นแหละพี่น้อง ก็โอนมาบ่เกิน 20 ไร่ ก็สมมุติเฮ็ดนา 10 ไร่ ก็โอนมา 5,000 ให้เกษตรกร เพิ่นไปเลือกซื้อปุ๋ยสูตรที่เพิ่นเคยใช้ เพราะว่าบางพื้นที่ก็ใช้ปุ๋ยคนละสูตรกันพี่น้อง แล้วแต่ดินพี่น้อง ตัวนี้พ่อหน่อยก็เห็นนำเด้พี่น้อง เห็นนำอยู่ว่าเกษตรกรเพิ่นก็ถ้าได้จั่งซั้นมันก็ดี เพราะว่าหนึ่งละ เกษตรกรเพิ่นก็บ่ต้องไปหาหยิบยืมเงินมาซื้อปุ๋ยพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ช่วงปุ๋ยราคาถูกก็เพิ่นก็ซื้อปุ๋ยมาตุนไว้แล้ว แล้วจั่งซี้ก็ถือว่าเพิ่นซื้อปุ๋ยมาแล้วก็ถือว่าเสียสิทธิ์ไปเลยบ่พี่น้อง หรือจั่งใด พี่น้องเอฟซีคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกแหน่ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อีกอย่างล่ะพี่น้อง ช่วงนี้พอโครงการปุ๋ยคนละครึ่งอนุมัติแล้วปึ๊บเลยพี่น้อง ราคาปุ๋ยตามท้องตลาดเริ่มกระเตื้องขึ้นแล้วพี่น้อง ปุ๋ยยูเรียก็เริ่มราคากระโดดขึ้น จากราคาอยู่ 800 กว่าก็ขยับมา บางพื้นที่ก็ 900 กว่า บางพื้นที่ก็ 1,100 พี่น้อง ถือว่าช่วงนี้ขยับเรื่อยๆ โครงการปุ๋ยคนละครึ่งก็จะเริ่ม 15 กรกฎาคมนี้พี่น้อง ภาครัฐเพิ่นก็เริ่ม เกษตรกร ชาวไร่ชาวนาเฮา วิธีการจะเอาปุ๋ยคนละครึ่งจากภาครัฐนี่ค่อนข้างจะยุ่งยากอยู่พี่น้องเอ้ย สิตนเกษตรกรพี่น้องเพิ่นที่ต้องหาหยิบยืมเงิน เพื่อจะโอนเข้าแอป ธ.ก.ส. เพื่อจะมาซื้อปุ๋ยคนละครึ่งพี่น้อง โอ้ย ฟังแล้วกะท้อใจอยู่พี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง ก็เป็นเสียงกระบอก พ่อหน่อยก็มาเป็นกระบอกเสียงให้ชาวไร่ชาวนา ที่เพิ่นวิจารณ์มา โครงการรัฐนี่ ปุ๋ยคนละครึ่ง ตอบโจทย์จริงบ่พี่น้อง ตอบโจทย์จริงบ่ ซ่อยลดต้นทุนการผลิตให้ชาวนาจริง หรือเพิ่มต้นทุนในการผลิตของชาวนากันแน่พี่น้อง พี่น้องท่านใดความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอก มาบอกกล่าวกัน แลกเปลี่ยนกันพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ยุ่งยากเนาะ ภาครัฐ คือบ่เอาคือเก่าพี่น้อง คือบ่เฮ็ดคือเก่า โอนเป็นเงินเข้าธนาคาร ธ.ก.ส. ผ่านบัญชีเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ถึงบ่ได้ไร่ละพัน ได้ไร่ละ 500 ก็โอนให้เพิ่นโลด ให้เพิ่นไปเลือกซื้อปุ๋ยเองพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นจั่งใด คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ พ่อหน่อยก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็เอาความคิดเห็นส่วนโตนำละ แล้วก็เป็นของพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่นวิพากษ์วิจารณ์มา มาฝาก สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปของพ่อหน่อย คลิปพ่อหน่อยก็บ่มีสาระหยังดอกพี่น้อง ก็ถือว่ามาระบายพี่น้อง มาระบายแทนเกษตรกรชาวไร่ชาวนา สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ